เรื่องหนุ่มน้อยกับแมลงเต่าทอง ความหวังเล็กๆ สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ แสงตะวันยามเย็น สาดส่องหลอดใบไม้หนาทึก ลงมายังกระท่อมไม้เก่าคร่ำคร่า แสงสีส้มนวลแต้มให้ฝุ่นละอองที่ลอยคว้างในอากาศ ดูราวกับผงทองคำ ทว่าความงามนั้นกลับมิอาจบรรเทาความหนักอึ้งในหัวใจของสายลม หนุ่มน้อยวัย 15 ปีได้เลย สายลมทอดสายตามองออกไปยังทุ่งนาที่เคยเขียวขจี บัดนี้กลับกลายเป็นสีน้ำตาลแห้งแล้ง ดินแตกระแหง ราวกับผิวหนังของผู้ชรา ต้นข้าวที่เคยชูช่อรวงทอง บัดนี้เหลือเพียงตอซังเหี่ยวเฉา ความแห้งแล้งที่ยาวนาน ได้พรากความหวังและความอุดมสมบูรณ์ไปจากหมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งนี้ เสียงถอนหายใจแผ่วเบา ดังออกมาจากริมฝีปากแห้งผากของสายลม เขาจำไม่ได้แล้วว่า ครั้งสุดท้ายที่ได้ยินเสียงหัวเราะอย่างมีความสุขของผู้คนในหมู่บ้านคือเมื่อใด ทุกใบหน้าล้วนฉาบด้วยความกังวลและความสิ้นหวัง พ่อของเขาซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวและเป็นที่พึ่งของทุกคน บัดนี้ก็ทรุดโทรมลงทุกวัน รอยย่นบนใบหน้าลึกขึ้น ดวงตาที่เคยเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น บัดนี้กลับหม่นแสงลง เมื่อไหร่ฝนจะตกลงมาเสียทีนะ สายลมพึมพำกับตัวเอง เสียงของเขาแหบแห้ง ราวกับใบไม้ที่ถูกลมพัดจนกรอบ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่ยังคงว่างเปล่า ไร้แม้แต่เมฆฝนสักก้อน ความสิ้นหวังเริ่มกัดกินหัวใจของเขาอย่างช้าๆ เหมือนสนิมที่เกาะกินโลหะ ในขณะที่ความมืดมิดเริ่มปกคลุมหมู่บ้าน สายลมเดินออกจากกระท่อมไปยังลานดินหน้าบ้าน เขานั่งลงบนขอนไม้เก่า มองไปยังดวงจันทร์ที่ส่องแสงนวลอยู่บนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ความเงียบสงัดปกคลุมทุกสิ่ง ยกเว้นเสียงจิ้งหรีดที่ร้องระงมอยู่ไกลๆ ท่านเทพเจ้า ท่านได้ยินเสียงของพวกเราหรือไม่ สายลมเอ่ยถามดวงจันทร์ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความอัดอั้น เหตุใดท่านจึงทอดทิ้งพวกเราให้เผชิญกับความทุกข์ยากเช่นนี้ ความเงียบคือคำตอบเดียวที่เขาได้รับ สายลมก้มหน้าลง ปล่อยให้น้ำตาที่กลั้นไว้ไหลรินอาบแก้ม ความรู้สึกโดดเดี่ยวและไร้หนทางถาโถมเข้าใส่เขาอย่างหนักหน่วง เช้าวันใหม่มาพร้อมกับแสงแดดที่ร้อนระอุ สายลมตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งเช่นเดิม เขาลุกขึ้นจากที่นอน เดินออกไปช่วยพ่อทำงานในไร่ แม้จะรู้ดีว่าการกระทำนั้นแทบไม่มีความหมายใดๆ ในสภาพที่ดินแห้งแล้งเช่นนี้ ขณะที่สายลมกำลังขุดดินอย่างหมดเรี่ยวแรง สายตาของเขาก็พลันสะดุดเข้ากับสิ่งเล็กๆ ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่บนใบไม้แห้งๆ มันคือแมลงเต่าทองตัวน้อย สีแดงสดใส ตัดกับสีน้ำตาลแห้งกร้านของใบไม้ จุดสีดำเล็กๆ บนหลังของมัน ดูราวกับดวงดาวเล็กๆ ที่ส่องประกาย สายลมจ้องมองแมลงเต่าทองตัวนั้นอย่างเผลอไผล เขาไม่รู้ว่าทำไม แต่ภาพของแมลงตัวเล็กๆ ที่ดูมีชีวิตชีวา บนผืนดินที่แห้งแล้ง กลับจุดประกายความรู้สึกบางอย่างในใจของเขา ความรู้สึกที่เขาคิดว่าได้เลือนหายไปแล้ว ความรู้สึกของความหวัง แมลงเต่าทองค่อยๆ คลานไปตามใบไม้ ราวกับกำลังสำรวจโลกที่กว้างใหญ่ แม้ว่าสภาพแวดล้อมรอบข้างจะดูสิ้นหวัง แต่เจ้าแมลงตัวน้อยก็ยังคงเคลื่อนไหวต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ สายลมค่อยๆ ยื่นนิ้วเข้าไปใกล้แมลงเต่าทอง มันหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะค่อยๆไต่ขึ้นมาบนนิ้วของเขา สัมผัสเล็กๆ ของขาแมลงทำให้สายลมรู้สึกถึงพลังชีวิตที่ยังคงอยู่ แม้ในวันที่ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างจะตายไปแล้ว เขาจ้องมองแมลงเต่าทองอย่างใกล้ชิด พลันความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัวของเขา แมลงเต่าทองตัวเล็กๆ นี้ อาจเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเล็กน้อย แต่ก็ยังคงมีความสวยงามและความแข็งแกร่งในตัวของมัน เช่นเดียวกับความหวัง แม้จะดูเล็กน้อยและอ่อนแอ แต่ก็สามารถเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้ สายลมค่อยๆ วางแมลงเต่าทองลงบนใบไม้ใกล้ๆ เขาเฝ้ามองมันจนกระทั่งมันบินจากไป ความรู้สึกแปลกประหลาดบางอย่างยังคงวนเวียนอยู่ในใจของเขา มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างจากความสิ้นหวังที่เขารู้สึกมาตลอด ความรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างเล็กๆ ส่องเข้ามาในความมืดมิด นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สายลมเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวมากขึ้น เขาเริ่มมองเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ แม้ในวันที่แห้งแล้ง เขายังคงเห็นดอกไม้ป่าเล็กๆ ที่พยายามเบ่งบาน เห็นนกน้อยที่ยังคงส่งเสียงร้องเพลง แม้จะไม่มีอาหารเพียงพอ เขาเริ่มพูดคุยกับคนในหมู่บ้านมากขึ้น รับฟังความทุกข์และความกังวลของพวกเขา แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็พยายามมองหาแง่มุมที่ดีในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ เขาเริ่มเล่าเรื่องราวของแมลงเต่าทองตัวน้อย ให้คนอื่นๆฟัง เล่าถึงความหวังเล็กๆ ที่สามารถจุดประกายความรู้สึกดีๆ ในใจได้ แรกๆ ผู้คนก็มองสายลมด้วยความสงสัย บางคนก็คิดว่าเขาเริ่มเพ้อเจ้อไปแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวของสายลม พวกเขาเห็นความมุ่งมั่นและความหวังที่ฉายออกมาจากดวงตาของเขา และความหวังนั้นก็เริ่มแผ่กระจายไปสู่คนอื่นๆ อย่างช้าๆ วันหนึ่ง สายลมตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปยังเมืองที่อยู่ห่างไกล เขาต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการรับมือกับความแห้งแล้ง เขาเชื่อว่าต้องมีหนทางอื่น นอกเหนือจากการรอคอยความเมตตาจากเทพเจ้า การเดินทางของสายลมเต็มไปด้วยความยากลำบาก เขาต้องเดินทางผ่านป่าเขาที่ทุรกันดาร เผชิญกับความร้อนระอุในตอนกลางวัน และความหนาวเย็นในตอนกลางคืน หลายครั้งที่เขาเกือบจะยอมแพ้ แต่ทุกครั้งที่เขามองเห็นแมลงเต่าทอง หรือนึกถึงภาพของมัน ความหวังเล็กๆในใจก็จะกลับมาอีกครั้ง ในระหว่างการเดินทาง สายลมได้พบกับผู้คนมากมาย บางคนก็ใจดีและให้ความช่วยเหลือเขา บางคนก็เย็นชาและเมินเฉย แต่จากทุกคนที่เขาได้พบ สายลมได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต เขาได้เรียนรู้ว่าความเมตตาและการแบ่งปัน สามารถสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตของผู้อื่นได้อย่างไร เขาได้เรียนรู้ว่าความอดทนและความมุ่งมั่น เป็นสิ่งสำคัญในการเผชิญหน้ากับอุปสรรค และที่สำคัญที่สุด เขาได้เรียนรู้ว่าแม้แต่ความหวังที่ดูเหมือนเล็กน้อย ก็สามารถเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้
สายลมค่อยๆ วางแมลงเต่าทองลงบนใบไม้ใกล้ๆ เขาเฝ้ามองมันจนกระทั่งมันบินจากไป ความรู้สึกแปลกประหลาดบางอย่างยังคงวนเวียนอยู่ในใจของเขา มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างจากความสิ้นหวังที่เขารู้สึกมาตลอด ความรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างเล็กๆ ส่องเข้ามาในความมืดมิด นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สายลมเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวมากขึ้น เขาเริ่มมองเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ แม้ในวันที่แห้งแล้ง เขายังคงเห็นดอกไม้ป่าเล็กๆ ที่พยายามเบ่งบาน เห็นนกน้อยที่ยังคงส่งเสียงร้องเพลง แม้จะไม่มีอาหารเพียงพอ เขาเริ่มพูดคุยกับคนในหมู่บ้านมากขึ้น รับฟังความทุกข์และความกังวลของพวกเขา แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็พยายามมองหาแง่มุมที่ดีในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ เขาเริ่มเล่าเรื่องราวของแมลงเต่าทองตัวน้อยให้คนอื่นๆฟัง เล่าถึงความหวังเล็กๆ ที่สามารถจุดประกายความรู้สึกดีๆ ในใจได้ แรกๆ ผู้คนก็มองสายลมด้วยความสงสัย บางคนก็คิดว่าเขาเริ่มเพ้อเจ้อไปแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวของสายลม พวกเขาเห็นความมุ่งมั่นและความหวังที่ฉายออกมาจากดวงตาของเขา และความหวังนั้นก็เริ่มแพร่กระจายไปสู่คนอื่นๆ อย่างช้าๆ วันหนึ่ง สายลมตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปยังเมืองที่อยู่ห่างไกล
เขาต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการรับมือกับความแห้งแล้ง เขาเชื่อว่าต้องมีหนทางอื่น นอกเหนือจากการรอคอยความเมตตาจากเทพเจ้า การเดินทางของสายลมเต็มไปด้วยความยากลำบาก เขาต้องเดินทางผ่านป่าเขาที่ทุรกันดาร เผชิญกับความร้อนระอุในตอนกลางวัน และความหนาวเย็นในตอนกลางคืน หลายครั้งที่เขาเกือบจะยอมแพ้ แต่ทุกครั้งที่เขามองเห็นแมลงเต่าทอง หรือนึกถึงภาพของมัน ความหวังเล็กๆในใจก็จะกลับมาอีกครั้ง ในระหว่างการเดินทาง สายลมได้พบกับผู้คนมากมาย บางคนก็ใจดีและให้ความช่วยเหลือเขา บางคนก็เย็นชาและเมินเฉย แต่จากทุกคนที่เขาได้พบ สายลมได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต เขาได้เรียนรู้ว่าความเมตตาและการแบ่งปันสามารถสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตของผู้อื่นได้อย่างไร เขาได้เรียนรู้ว่าความอดทนและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญในการเผชิญหน้ากับอุปสรรค และที่สำคัญที่สุด เขาได้เรียนรู้ว่าแม้แต่ความหวังที่ดูเหมือนเล็กน้อย ก็สามารถเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงโลกได้ ในที่สุดสายลมก็เดินทางมาถึงเมืองใหญ่ เขาตื่นตาตื่นใจกับความเจริญรุ่งเรืองและความหลากหลายของผู้คน แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่ลืมจุดมุ่งหมายของการเดินทางครั้งนี้ เขาเริ่มเสาะแสวงหาความรู้เกี่ยวกับวิธีการจัดการกับปัญหาภัยแล้ง เขาได้พบกับนักวิทยาศาสตร์ นักเกษตร และผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ เขาอ่านหนังสือมากมาย เขาร่วมการสัมมนา และพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาที่คล้ายคลึงกัน เขาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการกักเก็บน้ำ การปลูกพืชที่ทนต่อความแห้งแล้ง และวิธีการจัดการดินอย่างยั่งยืน สายลมใช้เวลาอยู่ในเมืองเป็นเวลานาน เขาตั้งใจที่จะเรียนรู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาตระหนักดีว่าความรู้คืออาวุธที่สำคัญที่สุดในการต่อสู้กับความสิ้นหวัง และเขาต้องการที่จะนำความรู้นั้นกลับไปช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านของเขา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม สายลมก็ตัดสินใจเดินทางกลับหมู่บ้าน เขามีความรู้และแนวคิดใหม่ๆ มากมายอยู่ในหัวใจของเขา เขารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เขาก็เชื่อมั่นว่าด้วยความพยายามและความร่วมมือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ เมื่อสายลมกลับมาถึงหมู่บ้าน ผู้คนต่างก็ดีใจที่ได้พบเขาอีกครั้ง พวกเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวของเขา เห็นความมั่นใจและความหวังที่เปล่งประกายออกมาจากดวงตาของเขา สายลมเริ่มแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ที่เขาได้รับมาให้คนในหมู่บ้านฟัง เขาอธิบายถึงวิธีการใหม่ๆในการเพาะปลูก การจัดการน้ำ และการดูแลดิน เขาชักชวนให้ทุกคนร่วมมือกันเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต เพื่อรับมือกับความแห้งแล้ง ไแรกๆ ก็มีคนที่ไม่เชื่อและต่อต้านแนวคิดใหม่ๆ ของสายลม พวกเขาเคยชินกับวิธีการทำเกษตรแบบเดิม และไม่แน่ใจว่าวิธีการใหม่ๆ จะได้ผลจริงหรือไม่ แต่สายลมไม่ย่อท้อ เขาอดทนอธิบาย และสาธิตให้ทุกคนเห็นถึงประโยชน์ของการเปลี่ยนแปลง เมื่อสายลมกลับมาถึงหมู่บ้าน ผู้คนต่างก็ดีใจที่ได้พบเขาอีกครั้ง พวกเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวของเขา เห็นความมั่นใจและความหวังที่เปล่งประกายออกมาจากดวงตาของเขา สายลมเริ่มแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ที่เขาได้รับมาให้คนในหมู่บ้านฟัง เขาอธิบายถึงวิธีการใหม่ๆ ในการเพาะปลูก การจัดการน้ำ และการดูแลดิน เขาชักชวนให้ทุกคนร่วมมือกันเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต เพื่อรับมือกับความแห้งแล้ง แรกๆ ก็มีคนที่ไม่เชื่อและต่อต้านแนวคิดใหม่ๆ ของสายลม พวกเขาเคยชินกับวิธีการทำเกษตรแบบเดิม และไม่แน่ใจว่าวิธีการใหม่ๆ จะได้ผลจริงหรือไม่ แต่สายลมไม่ย่อท้อ เขาอดทนอธิบายและสาธิตให้ทุกคนเห็นถึงประโยชน์ของการเปลี่ยนแปลง ด้วยความมุ่งมั่นและความอดทนของสายลม ในที่สุด ผู้คนในหมู่บ้านก็เริ่มเปิดใจยอมรับแนวคิดใหม่ๆ พวกเขาเริ่มทดลองปลูกพืชที่ทนต่อความแห้งแล้ง สร้างระบบกักเก็บน้ำขนาดเล็ก และปรับปรุงวิธีการจัดการดิน การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นอย่างช้าๆ แต่ก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน พืชที่ปลูกใหม่เริ่มเติบโต แม้ในสภาพอากาศที่ยังคงแห้งแล้ง น้ำที่กักเก็บไว้ช่วยให้พวกเขามีน้ำใช้ในช่วงเวลาที่ขาดแคลน ดินที่ได้รับการดูแลดีขึ้น เริ่มกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ความหวังเริ่มกลับคืนสู่หมู่บ้านอีกครั้ง ผู้คนเริ่มกลับมายิ้มและหัวเราะ พวกเขาเริ่มมีความหวังในอนาคตอีกครั้ง พวกเขาเรียนรู้ว่า แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าพวกเขามีความหวัง ความรู้ และความร่วมมือ สายลมไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เขายังคงเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เขาเดินทางไปยังหมู่บ้านอื่น ๆ ที่ประสบปัญหาภัยแล้งเช่นเดียวกัน และแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของเขากับพวกเขา เขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมาย เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ในชุมชนของตนเอง เรื่องราวของสายลมและแมลงเต่าทองตัวน้อย แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนจากหมู่บ้านอื่น ๆ เริ่มเดินทางมาขอคำแนะนำจากเขา พวกเขาเห็นว่าความหวังเล็ก ๆ และความมุ่งมั่นของคนหนุ่มคนหนึ่ง สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร ในที่สุด หมู่บ้านที่เคยแห้งแล้งก็กลับมาเขียวขจีอีกครั้ง ผู้คนมีความสุขและมีความหวัง พวกเขาไม่เพียงแต่เอาชนะความแห้งแล้งได้เท่านั้น แต่พวกเขายังได้เรียนรู้ถึงคุณค่า ความอดทน ความรู้ และความร่วมมือ สายลมกลายเป็นผู้นำที่เคารพรักของชุมชน เขาไม่เคยลืมแมลงเต่าทองตัวน้อย ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังในวันที่เขาหมดสิ้นทุกสิ่ง เขาเข้าใจว่า บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยและไม่มีความหมาย อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ในที่สุด หมู่บ้านที่เคยแห้งแล้งก็กลับมาเขียวขจีอีกครั้ง ผู้คนมีความสุขและมีความหวัง พวกเขาไม่เพียงแต่เอาชนะความแห้งแล้งได้เท่านั้น แต่พวกเขายังได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของความหวัง ความอดทน ความรู้ และความร่วมมือ สายลมกลายเป็นผู้นำที่เคารพรักของชุมชน เขาไม่เคยลืมแมลงเต่าทองตัวน้อย ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังในวันที่เขาหมดสิ้นทุกสิ่ง เขาเข้าใจว่า บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยและไม่มีความหมาย อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้